ก็สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์นะครับแล้วก็มาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมนะครับเหตุการณ์บิ๊กไบค์นะครับที่ชนรถเก๋งที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงและใครผิดนะครับและที่สำคัญคือคอมเมนต์ที่บอกว่าบิ๊กไบค์มาเร็วบิ๊กไบค์มาเร็วเนี่ยมันชอบขับกันมาเร็วตอนในคลิปเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมันเร็วจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยแล้วก็พิสูจน์ให้ดูนะครับในฐานะที่ผมคร่ำหวอดเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนะครับทีนี้เรามาดูคลิปกันดีกว่าครับว่ามันเกิดอุบัติเหตุยังไงกันบ้างนะครับ เป็นกล้องบันทึกจากหน้ารถนะครับ แล้วก็จะมีบิ๊กไบค์ขี่มาข้างๆแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่าคนซ้อนเนี่ยลอยไปอยู่หน้ารถของรถเก๋งเนาะ โอเคนะครับคลิปก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับที่หลายคนมักจะตีตาบิ๊กไบค์ไว้ก่อนเลยคือแม่งขี่เร็วแม่งขี่เร็วจนเกิดอุบัติเหตุแน่นอนผมเห็นหลายคอมเมนต์เลยชอบตีตาแล้วก็เม้นประมาณนี้ครับเอาล่ะมาพิสูจน์กันว่ามันจริงไหมนะครับก็โดยการพิสูจน์ครับผมก็จะใช้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เรื่องของเส้นปะถนนเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์นะครับคลิปที่ผมได้มาเนี่ยเรียกว่าเกือบ footage เลยแหละนะครับคลิปตัวนี้เป็นคลิป60 fps นะครับผมก็จะรู้เวลาแน่นอนแหละว่ามันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนตัวบอกระยะทางว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้เคลื่อนที่ได้เร็วขนาดไหนผมก็จะใช้เส้นปะถนนเส้นปะถนนที่ผมเห็นตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นเส้นปะที่เป็น2คูณ2 2 2หรือ2 3ก็คือเส้นปะทึบเนี่ย2เมตรแล้วก็เว้นช่วงอีก2เมตรหรือเว้นช่วงอีก3เมตรก็จะประมาณ 4-5 เมตรนะครับในการกะระยะของผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูเฟรมกันตอนนี้อยู่ที่4วิจุด45 45เนี่ยคือเฟรมนะครับไม่ใช่เสี้ยววินะครับผมก็จะเลื่อนไปนะครับสังเกตเงานะครับสังเกตเงาสังเกตเงาว่าผมจะหยุดอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็เลื่อนไปปุ๊บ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  ให้เงามันอยู่ประมาณเดียวกันนะครับก็ประมาณแถวนี้ให้มันแตะ ซึ่ง เฟรมนะครับมัน ตอนนี้มันอยู่ที่5วิจุด02นะครับก็เฟรมมันขยับไปประมาณ17เฟรมนะครับ17เฟรมเนี่ยถ้าเทียบเป็นวินาทีเนี่ยมันจะเท่ากับ 0.2 นะครับ 0.2 วินาทีประมาณโดยประมาณครับ และเมื่อเทียบกับระยะทางที่ไปเนี่ยประมาณ4เมตรหรือ5เมตรเนี่ยความเร็วของรถบิ๊กไบค์คันนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือเส้นปะ2คูณ2คือระยะทาง4เมตรแต่ถ้าเป็น5เมตรก็จะเป็น63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งความเร็วถือว่าเร็วไหม ไม่เร็วใช่ไหมเพื่อนๆ6 50 60ถือว่าเป็นความเร็วปกติที่ใช้อยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีคนแย้งใช่ไหมว่าเอ้ยทำไมถึงชนแล้วมันเกิดอุบัติเหตุแรงขนาดนั้นมัน เนี่ยทำไมมันสะบัด แล้วก็ไปชน ท้ายรถเนี่ยบุบขนาดนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่แปลกอะไรนะครับมันไม่แปลกอะไรเลยที่มันจะเกิดอุบัติเหตุแล้วรถมันจะบุบบี้ขนาดนั้น เพราะอะไรรู้ไหมบิ๊กไบค์มีน้ำหนักมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ปกติซึ่งรถเวฟเนี่ยมันจะน้ำหนักแค่100กิโลกรัมประมาณ100 110ประมาณแถวนั้นนะครับซึ่งบิ๊กไบค์คันนี้ มันก็ น่าจะเป็น R7 น่าจะเป็น R7 นะครับ R7 ซึ่งน้ำหนักรถก็ประมาณ180ถึง200กิโลกรัมซึ่งแปลกเหรอเพื่อนๆมันจะแปลกเหรอที่ชนแล้วมันจะบุบบูบี้ขนาดนั้น เอาแค่น้ำหนัก100ไม่ถึง100เอาแค่น้ำหนัก40กิโลแขวนกับเพดานเนี้ยแล้วปล่อยด้วยความเร็วประมาณ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ย แล้วเพื่อนๆลองรับดูดิถ้าเพื่อนๆไม่เซ เอาตีถีหน้าผมเลย <laughs> นั่นแหละนะครับ และประมาณ180 200กิโลกรัมอย่างเงี้ย มันจะไม่บุบบูบี้ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ บิ๊กไบค์มาเร็วไหม ไม่เร็วนะครับไม่เร็วตอนชนนะครับย้ำนะครับว่าก่อนความเร็วก่อนจะปะทะคือไม่เร็ว มาแค่ประมาณ 50-60 นะครับ แล้วก็ยังไม่รวมอันนี้ยังไม่รวมระยะเบรกนิดหน่อยนะครับอาจจะลดได้ประมาณ5หรือ6กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรืออาจจะ10ถ้าเบรกดีๆนะครับนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าตอนชนเนี่ย ไม่ได้เร็วมาไม่ได้เร็วนะครับ ทีนี้อาจจะมีคำถามนะครับว่า ทำไมนะครับมันยังถึงเกิดอุบัติเหตุได้ทั้งที่ บิ๊กไบค์เนี่ยมาไม่เร็วนะครับ ในตรงนี้ต้องไปดูพื้นผิวของถนนก่อนนะครับพื้นผิวของถนนเนี่ยตรงนี้เป็นภูเก็ตนะครับแล้วก็มีศูนย์ BMW ซึ่งผมหาเจอนี่ครับ มันเกิดอุบัติเหตุก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม ซึ่งการจราจรก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองเนาะแต่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างวิกฤตนิดนึงก็คือ ซึ่งวิกฤตของผมก็คือมันเป็นทางที่เรียกว่าถูกบีบจากมันเนี่ยจาก3เลนใช่ไหมมันจะเหลือ2เลนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ซึ่ง ตรงเนี้ยก็ค่อนข้างที่อันตรายนิดนึงแล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งเลยที่ ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ บอกเลยว่าเป็นปัจจัยก็คือรถคันข้างหน้า รถคันข้างหน้านะครับกลุ่มของรถคันข้างหน้า ซึ่งย้อนกลับไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ช่วงเริ่มคลิปเนี่ย รถมันก็จะเหมือนโฟล์ไปตามปกติเห็นไหม โฟล์ไปตามปกติเลยนะครับเนี่ย จากนั้นอยู่ๆรถมันเหมือนอยู่ๆก็พร้อมใจกันเบรกนะครับพร้อมใจกันเบรกแบบ ไม่มีสาเหตุนะครับแต่จริงๆก็มีแหละนะแต่มันไม่เห็นนะครับเนี่ยครับพร้อมใจกันเบรกจากนั้นมา จะเห็นได้ว่ารถคันขาวนะครับคันที่บิ๊กไบค์ชนคันแรกเนี่ยนะครับ อยู่ๆเขาเบี่ยงออกไปเลยเห็นไหม เนี่ยขี่กันตามหลังมาปกตินะรถคันขาวสองคันนะอยู่ๆก็ปึ๊บเบี่ยงออกเพื่อหลบอะไรบางอย่าง ปุ๊บเบี่ยงออก จากนั้น รถคันดำ เห็นและสถานการณ์ข้างหน้า จะไปขวาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถนนมันบีบเข้ามานะครับแล้วก็มีตัวเก๋งขาวเนี่ย ขวางไว้อยู่เขาก็ต้องเลือก ฉลับ เบี่ยงซ้ายออกมาทันทีเห็นไหม เบี่ยงซ้ายออกมาทันทีเลย อันนี้คือเขาหลบปกติเขาหลบเหตุการณ์ข้างหน้าปกติที่รถมันอยู่ๆมันก็จอดติดอะไรกันก็ไม่รู้นะครับซึ่ง มันก็ไม่มีไฟแดงนะครับมันก็ไม่มีไฟแดงไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจอดกันทำไมตรงนี้นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุรถชนกันตรงนี้หรือเปล่าเขาเลยจอดนะครับจากนั้นมาพอรถเก๋งดำเบี่ยงหลบเสร็จแล้วปุ๊บบิ๊กไบค์ถึงโผล่มานะครับโผล่ตอนจังหวะที่เขากำลังเบี่ยงหลบ ย้อนแป๊บหนึ่งนะครับประมาณนี้ ซึ่ง ตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่าบิ๊กไบค์พลาด2อย่างก็คือ 1 ขี่มาอยู่เลนกลางก็จริงแต่ค่อนข้างไปทางเลนซ้าย มาชิดกับ เส้นทึบเนาะ 2การหักหลบไปทางขวาเนี่ยจุดที่เขาผิดพลาดนิดนึงการขี่ไปทางซ้ายชิดซ้ายอย่างเงี้ยมันผิดพลาดคือ ถ้าคุณจะเบี่ยงขวาเบี่ยงไปขวาเนี่ยคุณจะไม่เห็นเลย คุณจะไม่เห็นรถทางขวาเลยว่าเหตุการณ์ทางขวาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทางที่ดีคือซ้ายยาวไปอย่างนี้เลยซ้ายยาวไปอยู่เกือบฟุตบาทเลยอ่ะวิธีหลบวิธีไปนะแต่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าส่วนมากถ้ารถหน้าเบี่ยงซ้ายคนก็จะไปขวากันอันนี้ก็ไม่แปลกอะไร ด้วยความที่เป็น sport bike ด้วยความที่เป็น sport bike อ่ะมันจะไม่เห็น ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ย คนขี่บิ๊กไบค์เนี่ย ได้สังเกตมองทะลุกระจกรถคันสีดำหรือเปล่า ได้ตรวจการข้างหน้าหรือเปล่าก่อนที่จะไปนะครับ หรือว่ามันฉุกละหุกอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาเลือกไปทางขวานะครับเมื่อไปทางขวาปุ๊บก็เจอรถสีขาวที่เขาหลบกันอยู่หลบกันอยู่ก็เลยชนนะครับเขาเลยแบบหักมาไม่ทันหนึ่งด้วยตัวรถนะที่เป็นบิ๊กไบค์แล้วก็มาความเร็วประมาณ 50-60 แล้วก็มีคนซ้อนด้วยการมีคนซ้อนบอกเลยว่าแบบ มันไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับขี่คนเดียวหรอกนะครับมันก็เลย ไปกระแทกด้านข้างของตัวรถทำให้ท้ายรถ มันปัดแล้วก็เหวี่ยงไปอัด กับ หลังรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับ นี่แหละคืออุบัติเหตุแต่ทีเนี้ยสาเหตุก็คือ ผมงงว่าทำไมรถกลุ่มรถคันขาวเนี่ยพวกเนี้ย พวกคันขาว มินิคูเปอร์คันสีแดงอะไรพวกเนี้ยทำไมอยู่ถึงจอดกัน ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงจอดทำไมอยู่ถึงจอด แล้วลักษณะการจอดของรถสีขาวคันที่บิ๊กไบค์ไปชนว่าป้ายแดงเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะฉุกเฉินมากๆเลยนะ การเบี่ยงรถหลบในลักษณะเนี้ยมันคือการกลุ่มพวกเนี้ยกลุ่มรถคันขาวเนี่ยเขาเบรกกันฉุกเฉินเลยนะ มันคือการเบรกฉุกเฉินการเบรกแบบ มันต้องมี something อ่ะแบบกระทันหันจริงๆอ่ะ เห็นไหม แต่ละคันนี่คือแบบ จอดมันแบบทางนี้ไปขวา คันนี้ไปขวาอีกคันหนึ่งไปซ้ายนิดๆอย่างเงี้ยไอ้รถคันที่ บิ๊กไบค์เข้าไปอัดอ่ะไปทางซ้ายเห็นไหมมันเหมือนแบบ หักหลบกันอ่ะหักหลบ คูเปอร์อีกทีหนึ่งอ่ะเห็นไหม ไม่ให้ชนแบบมินิคูเปอร์อีกทีหนึ่ง แต่มินิคูเปอร์เนี่ย ก็จอดติดพวกรถสีดงสีแดงสีเทาอะไรกัน แต่ข้างหน้าเนี่ยผมไม่เห็นจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันค่อนข้างไกลแล้ว มันไม่เห็นนะครับซึ่งสาเหตุก็คือเอาง่ายๆคือเกิดอุบัติเหตุฉับพลันแล้วกัน เมื่อรถจอดปุ๊บรถคันหลังก็มีโอกาสชนท้ายคุณได้ มันก็เป็นอุบัติเหตุที่ ผมเรียกว่ามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าบิ๊กไบค์จะมาเร็วมาช้าจริงถ้ามาช้ามันอาจจะไม่ชนแต่ เพื่อนๆถามใจตัวเองแล้วกันว่าความเร็ว 50-60 อ่ะมันเป็นความเร็วที่เกินอัตราเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามาสัก200มาสัก150อันเนี้ย ก็โอเคนะ มันเร็วเกินไปแต่ 50-60 มันผมก็ว่ามันความเร็วปกติที่ทุกคนใช้กันอยู่ แต่ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ากลุ่มรถคันข้างหน้าอันนี้ผมไม่ได้โทษคันขาวหรืออะไรนะ กลุ่มรถคันหน้าเขาเบรกกระทันหันและด้วย ความซวยแล้วก็ ด้วยท่าทางที่บิ๊กไบค์มานะครับที่มันมา เกือบเหยียบเส้นทึบอะแล้วก็คันขาวคันดำเนี่ย เบี่ยงหลบไปทางซ้ายก็ทำให้บิ๊กไบค์มองไม่เห็นทางข้างหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเลยตัดสินใจว่า คุณไปคันดำคุณไปซ้ายใช่ไหมฉันไปขวาก็ได้ฟึบพอไปขวาอ้าวเชี่ย แม่งรถเบรกกระทันหันกูไปยังไงดีกูหลบนิดนึงกูหลบนิดนึง โอ้แม่งไม่พ้นอ้าวตูม อย่างนี้นะครับ นั่นแหละนะครับ นี่คือ เป็นอุบัติเหตุที่ผมเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วกัน ยังไงมันก็ต้องเกิดยังไงมันก็ต้องเกิดนะครับ แล้วก็ กล้าบอกเลยว่ามันไม่ได้เกิดมาจากความเร็วมันเกิดจากดวงซวยนิดนึงแล้วก็เกิดจากความประมาทนิดนึง ประมาท ก็คืออะไร ก็คือ คนเนี้ยคนขี่บิ๊กไบค์ เลือกที่จะไปซ้ายเลือกที่จะไปขวาฉับพลัน เลือกที่จะไปขวาแต่ก็ไม่มันก็ไม่แปลกใจอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ารถหน้ามันไปซ้ายคนก็ต้องไปขวาเนาะ ก็ไม่ค่อยแปลกอะไรเท่าไหร่ แต่มันค่อนข้างฉุกละหุกนิดนึงถ้าคุณจะแซงผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องแบบชะเง้อคอไปมองนิดนึงแต่เนี่ยผมคิดว่าตอนเนี้ยตรงเนี้ยเขาน่าจะเห็นละ นั่นแหละก็เลยประมาทนิดนึง แล้วก็ ด้วยความที่ถนนอ่ะมันผมเรียกว่ามันกึ่งขึ้นเนินอ่ะ เมื่อถนนมันกึ่งขึ้นเนินปุ๊บ ความสูงของรถข้างหน้ามันจะมากกว่ารถตามหลังมันก็น่าจะคนขี่บิ๊กไบค์อ่ะด้วยท่าทางที่หมอบมันก็ไม่น่าจะเห็นรถข้างหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเป็นดวงซวยนิดนึงไอ้กลุ่มรถพวกนี้ไม่รู้มันจอดทำไมกันนั่นแหละ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่า ไปชนกันอย่างนี้ แต่เอาจริงๆนะผมก็พอเข้าใจบิ๊กไบค์ได้ว่าทำไมถึงไปขวา ยังไงคนก็ต้องไปขวาแหละ ส่วนมากไม่ไปซ้ายกันแต่ถ้าผมตรวจเจออย่างเงี้ย ผมจะไปซ้ายให้สุด ไปซ้ายให้สุดเลยผมจะขี่แบบ ไปเทียบเรียกว่าเป็น ในทางปลอดภัยอ่ะเข้าใจไหมเส้นถนนปลอดภัยอะไรเงี้ย เลียบฟุตบาทไปเลยฉีกไปอย่างนั้นเลยนะครับ ผม วิธีมองของผมคือผมจะมองผ่านกระจกแล้วก็มองผ่านใต้ท้องรถนะครับ ว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรแล้วค่อยไป ถ้ามันแบบมองเชงเง้อซ้ายเชงเง้อขวาไม่ได้นะ นั่นแหละนะครับก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับข้อสันนิษฐานของผมก็คือ เป็นความดวงซวยแล้วก็เป็นความประมาทนิดนึงแล้วก็ ต้นเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุนี้ก็คือกลุ่มรถสีขาวพวกนี้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ว่าสองคันนี้ผิดนะคือเขาก็หลบปกติแหละเขาหลบปกติแต่ ไอ้พวกที่เหลือเนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเขาจอดทำไม เขาถึงหยุดรถกัน หยุดรถแบบกลางถนนหลักเลยนะ เนี่ยกลางถนนแบบนี้ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีไฟแดงมันไม่ได้มีแยกมันไม่ได้มียูเทิร์นอะไรเลยอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมถึงหยุดรถกัน เพื่อนเพื่อนสงสัยไหมทำไมเขาหยุดรถกันทั้งที่แบบมันไม่มียูเทิร์นมันไม่มีแยกมันไม่มีไฟแดงแล้วทำไมอยู่ๆ เขาถึงจอดรถกันกลางถนน2เลนที่เป็นถนนหลักที่ ถนนพวกเนี้ยเขาก็ใช้ความเร็วกันรถทุกคันใช้ความเร็วใช่ไหมถนนแบบเนี้ย ใช้ความเร็วกัน80ขึ้นแล้วกัน80ขึ้น100 120อ่ะ นั่นแหละ แล้วทำไมเขาอยู่ๆถึงจอดกัน มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอุบัติเหตุเหรอ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วทำไม พวกรถมินิคูเปอร์รถคันสีแดงถึงไปได้ ทำไมกัน แต่รถคันสีขาวมันชนรถมินิคูเปอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่น่าชนมั้ง ไม่น่าชนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไม แต่สาเหตุก็คือ คนจอดกลางถนน คนเขาจอดกลางถนนกันทั้งที่ถนนตรงนี้ไม่ควรจะหยุดรถไม่ควรที่จะหยุดอะไรเลย แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าสาเหตุเขาหยุดทำไมแล้วกันแต่ผมให้ว่า อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะความประมาทหนึ่งประมาทเพราะพวกเนี้ยมันหยุดรถกลางถนนกันไม่รู้ว่า เพราะอะไรสอง บิ๊กไบค์ตัดสินใจผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาดว่าไปทางขวา ตามจริงต้องไปทางซ้าย นั่นแหละ แต่เรื่องมาเร็วนี่ผมยืนยันให้ได้นะครับว่าบิ๊กไบค์ไม่ได้มาเร็วแน่นอนเพราะว่า จากการคำนวณแล้วยังไงก็มาไม่เกิน70เอาพูดง่ายคือมาไม่เกิน70ซึ่งความเร็ว70มันใช้กับถนนพวกนี้อยู่แล้ว70-80อ่ะมันใช้กับถนนเนี่ย ถามใจตัวเองดูถนนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆจะขี่เท่าไหร่ เป็นรถยนต์แม่งก็เกิน100ไปใช่ไหม นั่นแหละนะครับ อย่ามาโลกสวยนะครับว่าเอ้ย ตามกฎหมายขี่ไม่เกิน80อะไรเงี้ย โลกสวยนะครับ ทุกคนถนนแบบเนี้ย เกิน100ทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่ต้องมอไซค์รถยนต์ก็เกินนะครับรถยนต์ก็เกินนะครับ โล่งๆเหยียบเถอะนะครับ ถนนใหญ่ๆแบบเนี้ย ขี่ช้าดิขี่50-60ดิโดนด่าแม่เฮานะครับ ผมแล้วหมั่นไส้พวกแบบเห็นข่าวเนาะบิ๊กไบค์ชนบิ๊กไบค์มุดแล้วพลาดอะไรเงี้ย อุ้ยแม่งมาเร็วไอ้พวกนี้มันมาเร็วนะครับ นั่นแหละมันก็จะอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวสรุปการวิเคราะห์ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเพราะบิ๊กไบค์มาเร็วหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่ครับ50 60 70ไม่เร็วนะครับไม่เร็วกับถนนแบบนี้นะครับเป็นความเร็วที่ใช้งานปกติทั่วไปรถยนต์ส่วนใหญ่ก็ยังขี่เร็วกว่านั้นเลยนะครับเกิดเพราะบิ๊กไบค์มุดหรือเปล่าเป็นสายมุดอย่างที่สำนักข่าวได้ลงไว้หรือเปล่านะครับหรือว่าเม้นบางเม้นเนี่ยกล่าวไว้หรือเปล่าว่าพอมุดนั่นแหละเพราะสายมุดอะใช่ไหมคำตอบคือไม่ครับบิ๊กไบค์ไม่ได้มุดครับแต่เขาพยายามจะเบี่ยงหลบรถคันสีดำตั้งหากครับแต่พอเบี่ยงหลบปุ๊บก็ไปเจอกับรถสีขาวป้ายแดงที่เขาก็หลบรถสีขาวคันข้างหน้าอีกทีนึงเหมือนกันนะครับและสาเหตุที่มันขี่ช้าก็จริงแต่ทำไมมันถึงเกิดรุนแรงก็เพราะว่าน้ำหนักตัวรถของ Big Bike ที่ R7 เนี่ยน้ำหนักประมาณ180กิโลกรัมนะครับต่อให้ขี่ 30-40 ก็ชนก็ยุบนะครับรถมันหนักตั้งขนาด 180-200 กิโลกรัมนะครับไม่ใช่รถเวฟนะครับที่ชนแค่ความเร็ว 40-50 เนี่ยจะยุบนิดๆหน่อยๆไม่ใช่นะครับบิ๊กไบค์มันยุบเยอะนะครับแล้วทำไมนะครับคนซ้อนเนี่ยถึงกระเด็นไปอยู่หน้ารถคันขาวได้นั่นก็เพราะว่าสรีระของรถบิ๊กไบค์เวลาชนมาเนี่ยมันก็จะด้านหน้าเนี่ยจะกดต่ำลงนะครับและด้านหลังเนี่ยล้อหลังเนี่ยก็จะดีดขึ้นฟ้านะครับทำให้มันก็เหมือนเรานั่งเครื่องดีดนั่นแหละครับมันก็ดีดข้ามไปนะครับส่วนคนขี่ก็นอนอยู่ข้างหลังรถนั่นแหละครับมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งของการออกแบบบิ๊กไบค์นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุมาต้องพยายามดีดคนเนี่ยออกจากตัวรถนะครับอันนี้พูดจริงๆนะครับเขาออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าลดการสูญเสียการเกิดอุบัติเหตุถ้าชนแล้วอัดนี่คือตายอย่างเดียวนะครับโอกาสรอดเนี่ยน้อยมากนะครับส่วนต้นตอของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับผมโยนให้เป็นกลุ่มรถคันขาวนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับทำไมถึงผมบอกว่านั่นเป็นตัวต้นเหตุเพราะว่าทำไมเขาถึงหยุดรถ หยุดรถในที่ที่แบบไม่ควรหยุดกันนั่นแหละนะครับถ้ามันมีสาเหตุก็นั่นแหละสาเหตุก็คือข้างหน้าอีกทีนึงแหละมันเกิดอะไรขึ้นว่าไม่รู้มันเบรกทำไม <laughs> ไม่รู้มันเบรกทำไมนะครับก็เลยทำให้บิ๊กไบค์อ่ะเข้าไปตำตูดพากันแบบเอาง่ายคือมันหลบกันฉุดละหุด กลุ่มมินิคูเปอร์จอดอยู่ๆก็จอดกลางถนนอย่างเงี้ยรถคันขาวคันแรกที่ไม่ใช่ป้ายแดงก็เบี่ยงหลบไปทางซ้ายนิดนึงส่วนเก๋งป้ายแดงก็เบี่ยงหลบไปทางขวาเรียกว่าก็เกือบชนตูดรถคันขาวเหมือนกันนะถ้าเบี่ยงหลบของเขารถคันดำเมื่อเห็นรถคันขาวป้ายแดงเบี่ยงหลบก็เบี่ยงหลบบ้างไปทางซ้ายใช่ไหมมันฉุกละหุกมากบิ๊กไบค์มานะครับมันก็มองไม่เห็นมันก็มองไม่เห็นเมื่อรถคันดำเลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมกูก็ไปขวามันก็เป็นท่าเบี่ยงหลบปกติแต่ด้วยความที่ข้างหน้าแม่งจอดแบบสนิทอยู่แล้วอ่ะก็เรียบร้อยสิครับผมเชื่อว่าถ้าลองเปลี่ยนจากบิ๊กไบค์เป็นรถ10ล้อรถบรรทุกมาด้วยความเร็วเท่ากันน่าจะเห็นวินาศสันตโลมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับอุบัติเหตุครับถ้าคุณคิดวิเคราะห์ดีๆมักจะเจอสาเหตุว่าทำไมมันถึงเกิดเพราะอะไรนะครับไม่ใช่อะไรนะครับที่ผมมาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าคอมเมนต์ตามพวกช่องข่าวต่างๆที่มันเอาไปลงอ่ะที่แบบพาดหัวข่าวว่าบิ๊กไบค์สายมุดจบสายมุดอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับช่องข่าวหรอกเพราะว่าช่องข่าวมันก็พาดหัวข้อแบบเกินจริงอ่ะ มักจะโยนความผิดให้บิ๊กไบค์เสมออยู่แล้วนะครับข่าวบิ๊กไบค์มันเอาง่ายคือมันขายได้มันเอามาให้คนลุมด่าได้นะครับพูดตรงๆอย่างเงี้ยแหละจริงไม่จริงค่อยว่าการพาดหัวข่าวแม่งหนักๆไว้ก่อนนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าช่องข่าวอะไรหรอกเพราะว่าผมก็เป็นสายข่าวผมก็เข้าใจดีนะครับต้องเรียกเกณฑ์เม้นไว้ก่อนแต่ที่ผมพูดเลยว่าไปดูข่าวอะไรพวกเนี้ยผมไม่ชอบอย่างเดียวคือคอมเมนต์ของคนคนอ่ะเวลาเห็นบิ๊กไบค์เกิดอุบัติเหตุมามักจะเม้นในทางสะใจแบบไม่สนโลกไม่สนอะไรเลยไม่สนความเป็นจริงขอความสะใจขอความสาแก่ใจไว้ก่อนอย่างเช่นนี่ไงมันมาเร็วอะไรอย่างเงี้ยมาเร็วที่ไหนล่ะ50 60นะครับ50 60ไม่เกิน70ไม่เกิน80อ่ะผมให้เลยเร็วไหมถ้าเร็วนี่เอาตีนมาถีบยอดหน้าผมเลยผมก็จะบอกว่าคุณขับรถยนต์แม่งก็เร็วเหมือนกัน ตรรกะพวกที่บอกว่าบิ๊กไบค์มาเร็ว มันก็แปลกๆนิดนึงคือตรรกะของคนพวกนี้คืออะไรไหมรถยนต์ขี่120ไม่เร็วแต่บิ๊กไบค์ขี่120บอกว่าเร็วตรรกะก็จะค่อนข้างเพี้ยนนิดนึง ทั้งที่ความเร็วก็เท่ากันนะครับแต่ก็ไม่แปลกพวกนี้พอเห็นข่าวอะไรพวกนี้บอกตรรกะคือมอไซค์บิ๊กไบค์มาเร็วไว้ก่อนการเกิดอุบัติเหตุอะไรบอกมาเร็วไว้ก่อนทั้งที่เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามันไม่ได้เร็วนะครับมันไม่ได้เร็วเลยและคอมเมนต์อย่างที่2ก็คือพวกที่แบบเม้นแบบขอสะใจอ่ะขอแบบดูถูกไว้ก่อนอย่างเงี้ยดูดิอย่างคอมเมนต์พวกเนี้ยอ่ะเนี่ยดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนดิ้นเป็นปลาอะไรเงี้ยคือแบบขอโทษนะจิตใจพวกคุณทำด้วยอะไรจิตใจพวกคุณทำด้วยอะไร ปกติจิตใจของความเป็นมนุษย์เนาะเห็นคนประสบอุบัติเหตุก็น่าจะสงสารน่าจะเวทนากันแต่นี้สะใจผมก็ไม่เข้าใจ ถ้าเป็นฆาตกรโรคจิตอย่างเงี้ยโดนตำรวจวิสามัญโอเคอันนี้กูเข้าใจแต่เนี้ยคนเกิดอุบัติเหตุคนประสบอุบัติเหตุแต่คุณดันสมน้ำหน้าเขา ดันซ้ำเติมคนที่ประสบอุบัติเหตุ ผมบอกตรงๆนะ ผมก็ไม่ชอบเด็กแว้นที่ขี่รถสวิสวัสขี่แบบไม่สนโลกอะไร แต่ถ้าเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ผมก็โคตรเวทนาพวกมันเหมือนกัน ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุล้มข้างหน้า ผมก็พร้อมที่จะลงไปช่วยพวกมันเหมือนกัน ผมไม่มาแบบอุ๊ยแม่งสมน้ำหน้าหรอกกูไม่ช่วย ไม่ ผมก็ลง ผมก็ไม่รู้ว่าคอมเมนต์พวกเนี้ยพ่อแม่เขาสอนกันมายังไงนะครับ เขาอาจจะสอนดีแหละ แต่อาจจะไม่ได้สอนในแบบที่พ่อแม่ผมสอนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะ ดีของเขาอ่ะดีของเขานะครับ แต่อาจจะไม่ผ่านมาตรฐานปกติสามารถสำนึกปกติเท่าไหร่นะครับ สามารถสำนึกปกติทั่วไปคือ ถ้าเห็นคนเจ็บคนเดือดร้อนก็ต้องเวทนาไว้ก่อนใช่ไหมไม่ต้องมาสะใจ เนี่ยแล้วถ้ามุมมองเนี่ยตามการวิเคราะห์ของผม การที่เกิดอุบัติเหตุเนี้ยมันเลี่ยงแทบไม่ค่อยได้อยู่แล้วมันเป็นการเบรกแบบฉุกละหุกกันอย่างเงี้ยมันเกิดอุบัติเหตุ ผมสงสารเขานะ สงสารแบบทั้งรถที่โดนบิ๊กไบค์ชนทั้งที่ รถที่แบบเบี่ยงหลบกันจ้าละวันอะไรเงี้ย ผมสงสารพวกเขานะ ต้องมาเจอมาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับ แน่นอนแหละ ถ้าคนบอกก็ขี่ช้าดีมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุครับ ถ้าคุณขี่ตามถนนมิตรภาพ ถนนพหลโยธิน ถนนสายสีเพชรเกษม ถนนบางนาตราดเงี้ย คุณขี่ไหม 20 30 40 50 บนถนนใหญ่ๆงั้น คุณขี่ไหม ขอให้คุณขี่นะครับ ถ้าคุณพูดว่าการขี่รถช้ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุ ใช่ ใช้ขี่รถช้ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันจะเจ็บน้อย แต่ในโลกความเป็นจริงอ่ะ คุณจะขี่อย่างนั้นตลอดเวลาไหม ไม่ครับ ขี่อย่างนั้นก็โดนด่าพ่อตายชิบหายอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับ ก็คือโลกสวยก็สวยให้มันถูกที่ถูกเวลานะครับ จะสะใจก็สะใจให้มันถูกที่ถูกเคสถูกกรณี และก็วิเคราะห์ก่อนที่จะเม้นอะไรสะใจนะครับ ไม่ใช่ว่าขอสะใจไว้ก่อนสมองค่อยคิดทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็มาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ ว่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุนะครับ